ชดามพัมพามสวัสดีครับผมเจอกันกับ ZoLKoRn Vlog นะครับ วันนี้ผมมี Motherboard จากทาง ASRock หรือถ้าเอาแบบว่า Mainboard จากฝั่ง AMD ที่ใครหลายๆคนเฝ้ารอกันอยู่กับ Mainboard ที่มาพร้อมชิปเซ็ตในรหัส เอ หกสองศูนย์ ตอนนี้พร้อมแล้วที่จะให้เราลุยลองเล่นกับมัน แต่ก่อนที่จะไปทดสอบไปรีวิวกันแบบเต็มๆ วันนี้เรามาแอบส่องหน้าตาส่องฟีเจอร์ส่องลูกเล่นของตัวนี้กันสักนิดหนึ่งสำหรับ ASRock A หกสองศูนย์ M HDV M.2 บวก และถ้าถามว่าราคากี่บาทไม่รู้เหมือนกัน ผม search เจอใน Newegg ราคา เก้าสิบเก้า เหรียญ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย ตามอัตราแลกเปลี่ยน และเดาว่าราคาในประเทศไทยไม่น่าจะถึง สี่พัน สาม เอ็กซ์ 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 ที่ผมเดาไว้เผลอๆอาจจะ สามพันเก้าร้อย ก็ได้ แต่ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวที่ถูกที่สุดในตลาดสำหรับแพลตฟอร์ม AM5 เอาละ ทักทายเยอะแล้วเสียเวลาเราไปดูฟีเจอร์ที่น่าสนใจของมันกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาดูรายละเอียดบนฮาร์ดแวร์กันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยชื่อรุ่น A หกสองศูนย์ M HDV slash M dot two Plus ซึ่งภาคจ่ายไฟมีระบุเอาไว้เลยว่าเป็น หกบวกหนึ่งบวกหนึ่ง Power Phase ด็อกเตอร์ Mod หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ซี พี ยู Ready ถามว่าทำไมถึงมีระบุเฉพาะเจาะจง หนึ่งร้อยยี่สิบ อ๋อ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ซี พี ยู Ready เนื่องจากว่าทาง ASRock Optimize ชุดภาคจ่ายไฟมาเพื่อเอาใจคอเกมโดยเฉพาะให้มันรองรับได้กับ RYZEN เอ็กซ์ สาม ดี เจ็ดพัน เอ็กซ์ สาม ดี ได้ทุกโมเดลนั่นเองนะครับ และตัว พี ซี บี ก็เป็น หก layer นะ พี ซี บี ซึ่งก็คือหนาขึ้น จะรู้สึกได้ว่า Mainboard มันจะแข็งขึ้นเพราะว่าเป็น หก layer และสล็อต พี ซี ไอ Express ยังคงเป็นเพียงแค่ สี่จุดศูนย์ แต่ก็มี Steel Guard มี Steel Armor มา Reinforce เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวสล็อต พี ซี ไอ Express ระบบเสียงก็มี Nahimic by Steel Series เหมือนเหมือนกับบอร์ดรุ่นใหญ่ก่อนหน้านี้ เอาใจสำหรับคนที่ใช้ระบบเสียงแบบ ยู เอส บี หูฟัง ยู เอส บี หรือ แดก ยู เอส บี ต่างๆ ที่ใช้ Nahimic เข้ามาปรุงแต่งเสียงช่วยเสริมเปิดเพิ่มโปรไฟล์สำหรับเกมสำหรับหนังอะไรต่างๆนะครับ และ เอส เอส ดี ในแบบ M.2 ก็รองรับจำนวน สอง ตัวด้วยกัน ซึ่งเป็นแบบ Hyper M.2 หรือว่าเป็น M.2 พี ซี ไอ อี Gen สี่ สี่จุดศูนย์ นะครับ ตรงนี้วิ่งเข้า ซี พี ยู ทั้งคู่ แล้วก็ยังมี M.2 ในแบบ Key E สำหรับ Wi-Fi อีกด้วย มี ยู เอส บี C พอร์ตให้ใช้งาน หนึ่ง พอร์ต เป็นเพียงแค่ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง หรือความเร็วสูงสุดเพียงแค่ ห้า จิกะบิต เท่านั้นเองไม่ได้วิ่ง สิบ จิกะบิตนะ แค่มันเป็นพอร์ต C แล้วก็ที่บอกไปเมื่อตะกี้มี M.two Key E ไม่ได้แถมการ์ดมาให้นะ แต่จะต้องซื้อการ์ดมาให้มาใส่เอง เพียงแค่ว่ามีพอร์ตรองรับเผื่อเอาไว้สำหรับคนที่ไม่อยากให้มันแบบใช้ ยู เอส บี Wi-Fi หรืออะไรต่างๆ และที่ผมชื่นชอบเลยก็คือรอบนี้ HDV ตัวประหยัดมี BIOS Flashback มาให้ด้วย เรียกว่าสนได้เต็มที่ หรือเวลาที่มี ซี พี ยู ตัวใหม่ๆมาแล้ว แบบเออไม่มี ซี พี ยู รุ่นเก่าจะมา Flash BIOS ก็สะดวกเลยสามารถ Flash BIOS โดยเพียงแค่มี Power Supply ไม่ต้องมี ซี พี ยู ไม่ต้องมี RAM อัปเดต BIOS ได้นะครับ ในส่วนของสเปค RAM เนื่องจากว่า Mainboard มี RAM มาเพียงแค่สล็อต RAM เพียงแค่ สอง แถวเป็น DDR5 เท่านั้นนะ เพราะ ซี พี ยู RYZEN เจ็ดพัน ที่เป็น AM5 ไม่รองรับ DDR4 โดยความจุสูงสุดเพียงแค่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ และความเร็วที่ระบุมา หกพันสี่ร้อย บวกในโหมด โอ ซี อันนี้ก็ต้องลองกันดู แล้วก็ที่สำคัญเรื่องของ RAM รองรับทั้ง RAM ที่เป็น เอ็กซ์ เอ็ม พี และ RAM ที่เป็น X Pro จากทาง AMD เอง สุดท้ายเรามาดู ซี พี ยู ที่ support กันนิดนึง ซูมให้ชมกันแบบชัดๆ สังเกตดูนะ เราเห็นรหัส เจ็ดเก้าห้าศูนย์ X เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ X แต่เราอ๋อ เอ็กซ์ สาม ดี โทษที แต่เราไม่เห็น เจ็ดเก้าห้าศูนย์ X เฉยๆ เราไม่เห็น เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ X เพราะอะไร เนื่องจากว่าพลังงานของ ซี พี ยู มันสูงเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ซึ่ง Mainboard ตัวนี้ที่อยู่ตรงหน้าผม เดี๋ยวเรามาชมกัน ออกแบบมาภาคจ่ายไฟรับได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ก็เท่ากับว่า ซี พี ยู ในตระกูล เอ็กซ์ สาม ดี ทั้งหมดของ อ่า ของ AMD ในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี สามารถใช้งานร่วมกันกับ Mainboard ที่ผมถืออยู่ตรงนี้ได้ ASRock ไม่ limit มาที่ หกสิบห้า วัตต์ ซึ่งบางทีนะครับ ที่บอกว่า Optimize มาได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ บางทีอาจจะมีเมนูหรือฟีเจอร์ที่คล้ายๆกับอีกฝั่งหนึ่งที่ ASRock เรียกว่า บี เอฟ บี Base Clock Frequency Boost เพื่อไม่ให้กระทบกับความสัมพันธ์อันดีกับทาง AMD นั่นเอง เอาละเรามาส่องตัว Mainboard กันแบบเต็มๆกันบ้างดีกว่านะครับ นี่เลยหน้าตา Mainboard Mainboard ตรงนี้ขนาด Micro เอ ที เอ็กซ์ Form Factor แล้วก็ไม่เต็ม สาม แถวนะ ยึดยึดน็อตในเคสเพียงแค่ สอง แถวเท่านั้นเอง ตรงนี้ไม่มีรูก็คือเกือบเกือบเฉียวเฉียวๆนะครับ สล็อต RAM สอง ช่อง DDR5 รองรับความจุ หกสิบสี่ กิก ซี พี ยู AM5 ไม่ทุกโมเดลนะสำหรับ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ใช้ไม่ได้ เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ไม่แนะนำ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ก็คือไม่มีใน list เลยก็คือพูดว่าไม่ใส่ไม่ได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี ได้สบาย แล้วก็ภาคจ่ายไฟขนาด แปด เฟส หกบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ก็คือในส่วนของ ซี พี ยู Core หก เฟส ในส่วนของ iGPU ส่วนของ ไอ โอ อีกอย่างละเฟส M.two เอส เอส ดี ตัวสล็อตไม่มี heatsink อะไรมาให้ อันนี้ก็ต้องมองหา heatsink เองสำหรับใครที่ซื้อ เอส เอส ดี M.two มาใช้ และที่สำคัญเลยก็คือทั้ง สอง ช่องไม่แชร์เลนกับอะไรเลย สล็อต พี ซี ไอ Express เอ็กซ์ สิบหก ที่นี่เป็นเพียงแค่ สี่จุดศูนย์ และวิ่ง เอ็กซ์ สิบหก ส่วน เอ็กซ์ หนึ่ง อีก สอง ช่อง เป็นเพียงแค่ พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ วิ่งเข้าชิปเซ็ต SATA มีเพียงแค่ สี่ พอร์ตให้ได้ใช้งานรองรับการใช้งาน RAID ศูนย์ RAID หนึ่ง RAID ห้า RAID สิบ เอส เอส ดี ที่นี่ถ้าต้องการใช้งาน RAID สิบ จะต้องมีการ์ดเสริม เพราะว่า RAID สิบ ต้องการ เอส เอส ดี อย่างน้อย สาม ตัวนั่นเองนะครับ M.two Key E อยู่บริเวณนี้ ระบบเสียงไม่ได้บอกว่าใช้ชิปอะไรน่าจะเป็นตัวประหยัด เอ แอล ซี แปดเก้าสอง อะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวลองมาดูตรงนี้นิดหนึ่งว่าหน้าเว็บบอกไหมอ๋อ แปดเก้าเจ็ด นะครับ ระบบเสียงเนี่ยตัวถอดรหัส Realtek เอ แอล ซี แปดเก้าเจ็ด แต่ก็มี Capacitor Audio Grade มาให้ มีการกัดกัดปริ้นกัดปริ้นเพื่อแยกลายอะไรเรียบร้อยตามยุคสมัยนะครับ ส่วนชิปเซ็ต heatsink เล็กๆ ภาคจ่ายไฟอ่ะ ซี พี ยู ไฟเลี้ยง ซี พี ยู แปด pin เพียงแค่ชุดเดียว เหลือๆ เพราะว่าออกแบบมาแล้วว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ Back ไอ โอ ประกอบไปด้วย ดี พี Port ประกอบไปด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ ปุ่มสำหรับสวิตช์สำหรับ BIOS Flashback ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Type A สามจุดศูนย์ Type C สามจุดศูนย์ นะครับ อีก สอง ช่องตรงนี้ไม่รู้แชร์กันหรือเปล่า แลนเป็นแบบจิกะบิต สิบทับร้อยทับพันจาก Realtek อาร์ ที แอล แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอช นะครับ ระบบเสียงก็มีอนาล็อกไม่มี เอส พี ดี ไอ เอฟ เอาแต่อย่างใด ด้านหลังก็โล่งๆ ไม่มีอุปกรณ์อะไรเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวตอนรีวิวอ่ะบริเวณด้านล่างก่อนนิดนึง อันนี้ สาม pin ไม่ใช่ อาร์ จี บี นะครับ เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ Front Panel Audio พัดลม ยู เอส บี ยู เอส บี Front Panel Connector Clear CMOS ฐาน CMOS อยู่นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว พัดลมก็ที่ในสเปคบอกไว้ว่าสำหรับ ซี พี ยู รองรับสูงสุด หนึ่ง แอมป์ แล้วก็ที่เหลือจะรองรับ สอง แอมป์ มีอีก หนึ่ง สอง สาม นะครับ เป็น สี่ pin พี ดับเบิลยู เอ็ม ทั้งหมดก็ สอง แอมป์ สอง แอมป์ สอง แอมป์ แล้วก็อันนี้เพียงแค่ หนึ่ง แอมป์ เท่านั้นเอง ส่วนที่ผมไม่เอาไปไหนตรงนี้ที่ให้ดูก็คือได้มาแบบ Early Sample อีกแล้ว มาในถุงง่ายๆแบบนี้แหละ และ bundle ที่ได้มาก็มีเพียงแผ่นปิดด้านหลังกับสกรูสำหรับหนีบ เอส เอส ดี ในแบบ M.two เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งรอบนี้หน้าตาของ เอ หกสองศูนย์ หรือเอาง่ายๆว่า HDV ในยุคของ AM5 ถือว่าดูดีขึ้น ดูไม่แบบขออนุญาตนะแรงๆ ดูไม่คาลัวเหมือนในอดีตนะครับ แล้วก็มี M.two มาให้ได้ใช้ถึง สอง ช่องด้วยกัน ลองดูนิดนึง ภาคจ่ายไฟที่เคลมมาว่าเป็น ด็อกเตอร์ Mod เนื่องจากว่าแกะง่ายเป็นแบบ Push Lock เป็นแบบว่ากดเข้ามาแล้วมันล็อกได้ทันทีเลยนะครับ ก็ลองดูว่าเออ เป็น Doctor Mod ครบทุกเฟสหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่บางเฟสสำหรับ ซี พี ยู Core เท่านั้น Thermal Pad ดูดีแบบนิ่มๆนะครับ โอเคสำหรับ ซี พี ยู Core อย่างเดียวเท่านั้นเอง ถ้าเกิดเราดูเฟสนี้ของ ไอ โอ เป็นเพียงแค่ MOSFET ในแบบ Low อาร์ ดี เอส มี High Side Low Side ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่คือสำหรับ ซี พี ยู Core เฟสละ ห้าสิบ แอมป์เพียงพอสำหรับตระกูล เอ็กซ์ สาม ดี ไปจนถึง เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เดี๋ยวตอนรีวิวถ้าเป็นแบบนี้เราจะต้องลองกันกับ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี เลยละครับ เอาละนะ น่าจะครบถ้วนแล้วกับ Mainboard ตัวประหยัดที่หลายๆท่านรอคอย อย่างหนึ่งที่ต้องรอดูก็คือไม่รู้ว่าแบรนด์อื่นๆจะ Optimize ชุดภาคจ่ายไฟมาแบบนี้ด้วยหรือเปล่า แต่ที่รู้ตอนนี้ก็คือคอเกมคุณมีทางเลือกสำหรับเล่นเกมในแบบราคาประหยัดไม่ต้องจ่ายบอร์ดแพงๆ ถ้าคิดว่า ไอ โอ เพียงพอ สล็อตเพียงพอ ยังพอที่จะใส่ sound card ได้ แล้วก็ RAM สองแถวก็พอ ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกโมเดลหนึ่งสำหรับ ASRock A หกสองศูนย์ M HDV slash M dot two Plus งั้นแค่นี้แหละนะครับ ติดตามชมกันเร็วๆนี้อย่าลืม Subscribe เลย เดี๋ยวจะพลาดการรีวิวของเจ้าตัวนี้ และเทปนี้คลิปนี้คงจะมีอะไรแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณ ASRock ที่สนับสนุน ZoLKoRn มาโดยตลอด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานกันมาโดยตลอดสำหรับใครที่เพิ่งแวะเวียนเข้ามาก็ฝาก Subscribe YouTube Follow Facebook Follow Twitch ที วี เทปนี้คลิปนี้แค่นี้แหละ แล้วเจอกันครับผม บายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.